ค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ
บางทีคนเราเข้าใจคนอื่นจนหลงลืมว่าเราเองน่ะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองด้วยนะหลาย ๆเรื่องหลาย
ใช่
ๆ มุม
คือคืออย่างนี้ฮะเวลาเขาบอกว่าสุขทุกข์อยู่ที่ใจตัวเอง
ค่ะ
อยู่ที่วิธีคิด
อืม
กรอบความคิดแล้วก็รู้เรื่องสัจจะ
ค่ะ
ของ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 โลกใบนี้ มี่เคยรู้สึกว่าว่าเอ๊ะทำไมเจอคนนี้ชอบเลยอ่ะ
อา ใช่เขาเรียกว่า
เออทำไมเจอคนนี้แล้วไม่ชอบเลยอ่ะ
มีคำว่าถูกชะตากับไม่ถูกชะตา
เออมันมันต้องมีใครที่เจอเราแล้วต้องคนไม่ชอบมีแน่นอน
อืม
แต่ยังไงก็ตามคือพอเราเห็นปุ๊บไม่ต้องชะตาหน้าตาแบบนี้
นั่นสิคุณหมอ
เอ่อวิธีคิดวิธีปฏิบัติเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าโลกนี้มีแต่คนชอบเราหมดไม่ใช่นะผิดเลยนะแล้ววันนี้ชอบพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนไม่ชอบได้นะถ้าข้อมูลเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
อันนี้อันนี้เหมือนพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามีมารประจน
ค่ะ
ท่านเป็นอริยสงฆ์ทรงคุณแห่งประเสริฐเนี่ยก็ยังมีคนไม่ชอบ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นรู้สัจจะข้อนี้เลยนะมันจะต้องมีคนบางคนไม่ชอบเราเราก็เฉยๆซะ
อืม
เราไปทำดีเขาตายเขาก็ไม่ชอบเรา
<chuckles>
อ่าอันนี้มันเรื่องธรรมชาตินะอ่ะ
ค่ะคุณหมอใช่ๆมนุษย์เรา
อันที่สองนะ
อืม
คือเราอย่าไปคิดว่าทุกคนจะคิดเหมือนเราหมดอะอย่างเงี้ยมะม่วงลูกนี้นี้เนี่ยเอ่อแอปเปิลลูกนี้เนี่ย
สมมุติเลยนะคะ
สมมุติเลยนะ
อา
มันมีหลายมุมนะ
ค่ะ คุณหมอ
เออผมมองโอ้แอปเปิลลูกนี้นะสีมันสวยสวยนะ
อืม
แต่มีบางคนมองมุมล่างอุ้ยมันเน่าแล้วนี่นะ
โอ้ มัน มันเป็นแบบเนี้ยมันคล้าย
มันมันดำแล้วไม่น่ากินแล้วมันจะเน่าแล้วนะเพราะฉะนั้นมุมมองไม่เหมือนกันมุมมองแอปเปิลดูตรงนี้เป็นแบบหนึ่ง
ๆมันเน่านะ ค่ะ ค่ะ อีกด้านหนึ่ง
ดูข้างล่างอีกแบบหนึ่งเฮ้ยมันน่าจะใกล้เน่าแล้วนะเพราะมันเป็นขั้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมองกันไม่เหมือนกันตาใครตามันคนละมุม
ค่ะ
ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน
อันนี้สำคัญนะคุณหมอ
สำคัญว่าเพราะว่าแต่ละคนที่ผ่านชีวิตมาไม่เหมือนกัน
อืม
ต่างคนต่างคิดยิ่งถ้าเราเป็นคนที่เป็นดูแลคนหลายคนนะ
ค่ะ
คนคิดต่างนี่ดีนะ
นี่จะมองว่าเป็นการสร้างสรรค์ไอเดียนะคุณหมอ ถ้ามองแบบเนี้ย
ใช่เราก็บอกเออแอปเปิลมีเปรี้ยวด้วยเหรอเพราะเราไม่เคยกินเนี่ยเขาบอกมีสิมีพันบางพันเปรี้ยวจี๊ดเลย
ค่ะ ได้ประสบการณ์ใหม่
โอ้
ได้ประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ใหม่
ค่ะ
อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้อันนี้อันที่สองต่างคนต่างคิดไม่มองมองมุมมองไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
อันที่สามอย่าคิดว่าเราเก่งที่สุดในโลกนะ
อ๋อ อันนี้
โอ
สำคัญ
้ เราไม่ได้เก่งไปทุกอย่างไม่ทำได้ทุกอย่างนะ
ค่ะ
บางอย่างเราก็ทำไม่เป็นอ่ะ
อืม
บางอย่างเราอย่างให้เราไปขับเครื่องบินเราก็ทำไม่ได้แน่นอน
ไม่มีใครเก่งทุกเรื่องไม่มีใครเก่งที่สุดในโลก
เออไม่มีเราไม่เราไม่ได้เก่งไปแค่ทุกอย่างนะ
ค่ะ
เราไม่ได้เก่งที่สุดโอ้ผมผมเล่าให้ฟังผมนี่นะเด็ก
เออ ค่ะ คุณหมอ
เด็กต่างจังหวัด
อ้าว
ผมตั้งแต่เรียนป หนึ่ง ถึงมมศสามเนี่ยเมื่อก่อนนี้มมมมมมศสามปหกและมศหนึ่ง สอง สามเนี่ย
อ๋อ เปรียบเทียบค่ะ
อ่าเปรียบเทียบนะ ผมได้ที่หนึ่งตลอดเลยนะ
คุณหมอเนี่ยเหรอคะ?
เออเราได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดเลยนะ
โอ้โฮ
คนมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีใครเก่งกว่าเรา
ณ ตอนนั้น
เออตอนนั้นนะ
อืม
แล้วก็เราก็เวลาครูเข้ามาสอนเนี่ยเรา เห็นทะลุหมดแล้วคำตอบ
<chuckles> อัจฉริยะ
พอครูก็ถาม นี่คิดยังไงคุณยกมือพูด
เออ
เธอไม่ต้องตอบเธออยู่เฉยๆครูจะให้คนอื่นตอบ
อ
โอ้โหเราตอนหลังเราก็ปิดปากเงียบ
ื ม ค่ะ
แต่พอเรามาอยู่เตรียมอุดมนะเรารู้สึกโอ้โหมีคนเก่งกว่าเราเยอะมากเลยนะ
ณ ตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันใช่ไหมเออ
มันต่างมากเลยเลยเราเปิดใจกว้างว่าโอ้โหมีคนเก่งกว่าเราเยอะแยะเลยนะ
ค่ะ
เราต้องเข้าไปเรียนรู้จากเขาโจทย์อะไรที่ยากเอาจะเข้ามาช่วยกันคิดมาช่วยกันสอน
อืม อืม
ฝึกเราต้องฝึกปฏิบัติ
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาความคิดว่าเราเก่งที่สุดหายไปจากสมองอันอันที่สี่ก็คือว่า
ค่ะ
มันมีบางเรื่องที่คนเขาเก่งกว่าเรา มีคนเก่งกว่าเราเสมอ
อืม
เมื่อกี้อย่าไปคิดว่าเราเก่งทุกอย่างเก่งกว่าแล้วอันที่สี่ก็คือว่า
ค่ะ
มีคนที่ฉลาดกว่า
อืม
เก่งกว่าคิดสิ่งใหม่เยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ไม่งั้นโลกมันจะไม่เปลี่ยนนะ
อันนี้คือต้องเปิดใจยอมรับด้วยในมุมหนึ่ง
เออยอมรับว่าคนอื่นก็เก่งได้นะเขาสำเร็จได้
อืม ค่ะ
แล้วไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร บางทีไอไอไอเราเราไม่เข้าใจว่าคนอื่นเก่งกว่าเราเนี่ย เราก็นึกว่าทำไมเรา
<chuckles>
ชอบเอาเปรียบเปรียบเทียบ ว่าเราเริ่มตั้งบริษัทเราเริ่มธุรกิจทำอาหาร
อืม ค่ะ เออ
เราจะไป ทำอาหารให้ขายได้ดีมากมายอย่างคนนั้นคนนี้
ของเขาทำไมปัง
อ่าปังทำไมเราไม่ปัง
เออ
ต้องคิดว่าเอ้ยเรา ไม่ไม่ไม่ยังมีคนทำอร่อยกว่าเรานะเก่งกว่าเราแล้วอย่าไปเปรียบว่าเราก้าวแรกเราจะต้องทำให้เหมือนเขาทำได้ตอนนี้เขาเดินมาตั้ง
อืม ค่ะ
ห้าสิบปีแล้วปู่ย่าตายายก็ทำมาก่อนในราดหน้าเนี่ย
กว่ากว่าจะมีแบบเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เออ
กว่าจะมีหลายสาขา เขาผ่านหลายปีมาหลายสิบปี
เออ เออเนี่ยข้อข้อนี้ก็คือเมื่ออย่าไปเปรียบเทียบกับใครข้อสี่นี่นะข้อสี่เนี่ย
ค่ะ
ไม่เปรียบเทียบ
อืม
กับคนอื่นทั้ง เก่งและทำได้ดีกว่า เพราะตรงนี้เนี่ย เขาผ่านมาหลายก้าวมากแล้ว
อืม
เขามีประสบการณ์
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็จะสอนให้รู้ว่าเราต้องมีมุทิตาจิต
อืม
อ่า
มุทิตาจิต
เห็นคนอื่นดีนะ
ยินดีด้วยค่ะ
อนุโมทนาสาธุท่องไว้ท่องไว้นะ
พึงยินดีด้วย
เออเพิ่ง ท่องไว้ในใจไม่ใช่คนโพสต์เฟซบุ๊กขึ้นมาเอ้ยอย่างนี้ไม่ดีกว่าเราหรอก
<chuckles>
เอ้ยเราทำได้ดีกว่าไม่รีบเปลี่ยนใหม่เลยนะรีบไปเขียนเลย
ค่ะ อา
ขอชื่นชมยินดีอนุโมทนาสาธุกับความสำเร็จของท่านนะ
เห็นบ้านนั้นบ้านนี้
เขียนไว้เลย
<chuckles> เออ
เปลี่ยนมุมมองใหม่
ค่ะ
ฝึกไว้ว่าเราต้องไปร่วมยินดีกับคนอื่นเขา
อืม
ข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมากเลย
ยังไงคะคุณหมอ
มี่คงไม่เป็นนะบางคน ตื่นมาก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่สวยเลยอ่ะ
แวบแรกเลยเหรอคะ <chuckles>
โอ้แวบแรกไม่สวย ทำไมคนอื่นสวยกว่าฉันจังเลยเนี่ยหรือ
อื ม
ตื่นมาทุกเช้านะ
มันดูห่อเหี่ยวนะ ถ้าคิดแบบนี้คุณหมอห่อเหี่ยวนะ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่เห็นคุณค่าตัวเองเลยทำไมเรา ไปไหนหลงทางเลยเลย
ค่ะ
มันต้องเห็นคุณค่าตัวเองด้วย
ตั้งแต่ตื่นนอนถ้าเป็นแบบนี้นี่ทั้งวันก็จะเศร้าก็จะหม่นหมอง
แย่เลย เออต้องต้องเห็นคุณค่าตัวเองต้องรู้จักชมตัวเองบ้างเอ้ยเราก็ไม่แย่แย่กับคนอื่นเขานะ
ค่ะ
เฮ้ยหน้าตาเราก็ไม่แย่กับคนอื่นเขานะรู้ว่าเอ้ยเราก็มีข้อดีนะสิ่งที่ดี
อา
นึกถึงสิ่งดีๆตัวเองบ้าง
ค่ะ
ว่าเราเคยทำอะไรสำเร็จมาบ้างในชีวิตนะ
อืม
เราเคย ปลูกผักกินเองปลูกผักขึ้นมาปลูกมะละกอกินเองได้ปลูกกล้วยกินเองได้นะ
มีผลงานอยู่
เราเรามีผลงานอยู่เราเคยทำขนมไปขายคนนะกรอบเค็ม
เรามีน้ำใจ
เรามีน้ำใจเลยเคยช่วยคนนะ
เพื่อนรัก
อ่า เราก็มีเพื่อนเหมือนคนอื่นเขานะ
ค่ะ
ต้องเห็นคุณค่าตัวเอง
ใช่ค่ะคุณหมอ
อันนี้สำคัญมากจะไม่เข้าใจแล้วไม่เห็นคุณค่าตัวเองไม่มีทางมีความสุขเลย
อืม
เรื่องนี้ห้าเรื่องเนี่ยนะห้าสิ่งเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นกำลังใจให้เรามีชีวิตที่มีความสุข
อืม ค่ะ
เดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ไม่ภาวะพะวง แล้วไม่สร้างความทุกข์ให้เข้ามาตัวเองเพราะว่า สุขทุกข์อยู่ที่ใจนะฮะ ล้วนแต่ เป็นการ ปรุงแต่งด้วยความคิดตัวเองทั้งสิ้น
อืม ค่ะ คุณหมอ
ถ้าเราปรุงดี เราคิดดีเรามีความสุขถ้าปรุงแต่งไม่ดีเราก็จะทุกข์ทุกข์ทุกข์อยู่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
แล้วก็แก้ไม่ได้ยิ่งช่วงนี้โควิด
อืม
แล้วน้ำมันขึ้นราคาเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
ถ้าเรามีความทุกข์มากๆเราก็ออกจาก วังวน ของความล้มเหลวไม่ได้อย่างแน่นอนครับ
อืม ค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะ เชื่อว่าเป็นไอเดียแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่รับชมรายการอยู่ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก ๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย นมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย เรียงคุณค่าวิตามิน อร่อยได้นมได้เนื้อ